ข้อ ห้าสิบสี่ การเจริญของแมลงชนิดใดที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง กอไก่ แมลงปอ ขอไข่ด้วง คอควายตัวสองง่าม งองูผีเสื้อ เขาถามถูกไหมว่าการเจริญเติบโตของแมลงในข้อใดไม่มีการเปลี่ยนรูปร่าง จริงๆแล้วเนี่ยการเจริญเติบโตของสัตว์ส่วนใหญ่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะ เพราะว่าคนหน้าตาก็เป็นแบบนี้ถูกไหม พอโตมาเรื่อยๆก็มีแค่การขยายขนาดและการเปลี่ยนรูปร่างแค่บางส่วน แต่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาไปอย่างชัดเจน แมลงเป็นอวัยวะ เอ้ย เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญก็คือมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในแต่ละวงจรของชีวิต ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า เมตามอร์โฟซิส ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโต เช่น เป็นไข่ เป็นหนอน เป็นดักแด้ ถูกไหม แล้วก็กลายเป็นผีเสื้อ ซึ่งน้องจะสังเกตว่าในแต่ละขั้นตอนของวงจรชีวิตเนี่ยนะ รูปร่างจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งเมตามอร์โฟซิสเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้หลายระยะ เช่น การเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์ก็คือมีทั้งไข่ ตัวอ่อน ดักแด้ และตัวเต็มวัย หรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแค่บางส่วน เช่น มีไข่ มีหนอน แล้วก็เป็นตัวเต็มวัย ถูกไหม แต่ว่ามันจะมีแมลงอยู่บางประเภท ซึ่งไม่มีเมตามอร์โฟซิส ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างการเจริญเติบโต ก็คือ รูปร่างตอนเกิดมาหน้าตาเป็นแบบไหนก็จะหน้าตาเป็นแบบนั้นตลอด ซึ่งรูปร่างที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย พบในแมลงหลักๆสามชนิดก็คือ แมลงแมงหางดีด แมลงหางดีด ตัวสองง่าม และสามก็คือตัวสามง่าม ซึ่งสามชนิดนี้เนี่ย สามง่ามนะ เป็นสัตว์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างระหว่างเจริญเติบโต ก็คือไม่มีเมตามอร์โฟซิส เกิดออกมาหน้าตาตัวอ่อนเป็นแบบนี้ ตัวเต็มวัยก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมหลังจากที่โผล่ออกมาจากไข่แล้ว แต่ถ้าถามว่าเป็นสัตว์อื่นๆล่ะ ข้อนี้ต้องตอบตัวสองง่ามถูกไหม เพราะว่าถือเป็นหนึ่งในตัวที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมตามอร์โฟซิส ส่วนกอไก่แมลงปอ แมลงปอมีการมีตัวอ่อนของแมลงปอถูกไหม ซึ่งหน้าไม่ตาไม่เหมือนแมลงปอตอนตัวเต็มวัย เพราะฉะนั้นนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างการเจริญเติบโต ด้วงก็เหมือนกัน ด้วงมีทั้งด้วงนี่มีการเติบโตที่สมบูรณ์เลยถูกไหม มีตัวอ่อน มีตัวด้วง ถูกป่ะ ส่วนผีเสื้อนี่ก็เป็นดังที่ได้ยกตัวอย่างว่ามีไข่ มีหนอน มีดักแด้แล้วถึงจะเป็นผีเสื้อถูกไหม เพราะฉะนั้นในสี่ข้อนี้แมลงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างก็คือเป็นตัวของตัวสองง่ามนั่นเอง คือเป็นแมลงที่ไม่มีเมตามอร์โฟซิสที่น้องควรจะจำได้ สามตัวนะคะ พี่เน้นนะ แมลงหางดีด ตัวสองง่าม และตัวสามง่าม เป็นแมลงที่ไม่มีเมตามอร์โฟซิสนั่นเอง เจอโจทย์ครั้งต่อไปตอบได้แล้วนะ ตอบข้อคอควายนะคะ